ต่อไปครับไปดูฉฏฺฐีพัตที่โรงเรียนอื่นบ้างครับ สูตรนี้จบนะครับขึ้นสูตรใหม่นะ มีบทตามไปอยู่2บทครับกวจิตติยาสตมีนันติจวรเตกวจิติปทังจาอันว่าบทว่ากวจิด้วยตติยาสตมีนันติจาปทัญจะอันว่าบทว่าตติยาสตมีนังด้วยวรเตย่อมตามไปขึ้นสูตรที่317ครับฉฏฺฐีจะครับ แปลสูตรนะครับ ฉฏฺฐีอันว่าฉฏฺฐีวิภัต ฉฏฺฐีอันว่าฉฏฺฐีวิภัต โหติย่อมลง โหติย่อมลง อัตเถในอัต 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 ตติยาสตมีนัง แห่งตติยาและสตมี วิภัตทั้งหลาย ตติยาสตมีนังแห่งตติยาและสตมีวิภัตทั้งหลาย กวจิบาง กวจิบางจะด้วยกวจิบางจะด้วย ลงฉฏฺฐีวิภัตในอัตตติยาและสตมี ลงฉฏฺฐีวิภัตในอัตตติยาและสตมี ลงฉฏฺฐีวิภัตในอัตตติยาและสตมีสูตรนี้เป็น วิภัตติวิธิสูตรอาวุตินิมนต์พร้อมกันครับ ตติยาสตมีนามัตเถกวจิฉฏฺฐีวิภัตติโหติฉฏฺฐีวิภัตติอันว่าฉฏฺฐีวิโหติย่อมลงปารังในเบื้องหลังเอาเข้าไปอัตเถเลยอัตเถในอาตติยาสตมีนางแห่งตติยาและสตมีวิภัตทั้งหลายกวจิ ฉฏฺฐีวิภัตติอันว่าฉฏฺฐีวิภัตโหติย่อมลงอัตเถในตติยาสตมีนางแห่งตติยาและสตมีวิภัตทั้งหลายกวจิ ฉฏฺฐีวิภัตติสุทธกตาในโหติโหติอาม สามีสัมพันธะในอัตเถอัตเถวิสยาธาระในโหติกวจีวิกปัน ฉฏฺฐีวิภัตติสุทธกตาในโหติโหติอาขยานตบนกตุวันตติยาสตมีนางสามี กวจีวิกปัฏฐะ ต่อไปครับตัวอย่าง ยะชัสสะกรเนนะครับ อุทารนังว่าอุทาหรณ์กรเนในที่กระทำยะชัสสะแห่งยะชธาตุ ต่อไปครับปุปสะพุทธังยชติบุเพนวานะครับ บุคคลว่าบุคคลยชติย่อมบูชาพุทธังซึ่งพระพุทธเจ้าปุปสะด้วยดอกไม้ ปุเพนวาเป็นปุเพนะบ้างครับ หมายความว่าใช้พระตรงๆก็ได้ใช่ไหมครับเป็นบุพเพนะพุทธังยะชติยะชติมาจากยะชะธาตุอปัจจัยติวิภัตยะชะปูชายาในการบูชายะชะปูชายาในการบูชาครับอปัจจัยติภัตเวลาบูชาหนึ่งบูชาซึ่งใครหรือซึ่งอะไรสองบูชาด้วยอะไรต้องมีเครื่องมือในการบูชานะครับ แต่ว่าถ้าเกี่ยวกับยะชะธาตุนะครับเวลาทำนิยมเวลาแต่งนิยมใช้ชาติพัฒน์หรือใช้ตติยพัฒน์ก็ได้นะครับนะ ต่อไปคตสะอคิงชุโหติชุโหติย่อม บูชาอคิงซึ่งไฟคตสะด้วยเปรียง บุคคลว่าบุคคลชุโหติย่อมบูชาอคิงซึ่งไฟคตสะ ด้วยเปรียงนะครับ ชุโหติตัวนี้ก็แปลว่าบูชาเหมือนกันนะครับ มาจากหุธาตุครับหุธานาธนะอภิยธานิสุนะครับนะ หุธาตุในการบูชาในการบวงสรวงได้เหมือนกันครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่อินเดียนะครับพวกพราหมณ์เขาจะบูชาไฟกันครับนะอยู่ที่ริมแม่น้ำคงคาครับ ทุกค่ำคืนครับนะทุกค่ำคืนจะมีการบูชาไฟนะครับ และปกติก็มีคนไปชมเต็มทุกคืนนะครับนะ จากนักท่องเที่ยวนะครับต่างประเทศบ้างแล้วก็ ในประเทศเองแล้วก็คนที่ศรัทธาอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีคนไปชมการบูชาไฟเยอะมากครับ ที่อินเดียครับที่ริมฝั่งแม่น้ำครับคงคา เขาก็จะมีวิธีของเขาครับกลางคืนมัน เขาก็นะ ผมไปดูก็อยู่ห่างไกลเหลือเกิน พอเข้าไม่ถึงครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่าทำยังไงบ้างก็เห็นแต่นะครับไฟแวบๆอยู่ อยากไปก็ทำบุญกุศลก็ตั้งความปรารถนาไว้ บุญกุศลเต็มก็ได้ไปได้ เอาต้องเต็มสิ นิมนต์ครับบาลี แปลสัมพันธ์เลย ปุพพัสสะพุทธังยะชติบุคโลอันว่าบุคคลยะชติย่อมบูชาพุทธังซึ่งพระพุทธเจ้าปุพพัสสะด้วยดอกบุคโลอันว่าบุคคลยะชติย่อมบูชาพุทธังซึ่งพระพุทธปุพพัสสะด้วยดอกบุคโลสุทธกตานยะชติยะชติอาขยาตบนกตุวะปุพพัสสะชติกรณานยะชติพุทธังอาวุตกรรมนยะชติบุคโลสุทธกตานยะชติยะชติอาขยาตบนกตุวะปุพัสสะชติกรณานยะชติพุทธังอาวุตกรรมน คาตัสสะอาคิงชุโหติบุคโลอันว่าบุคคลชุโหติย่อม อาคิงซึ่งไฟคาตัสสะด้วยเปรียงบุคโลอันว่าบุคคลชุโหติย่อมบุญอาคิงซึ่งไฟคาตัสสะด้วยเปรียงบุคโลสุทธกตันในชุโหติชุโหติอาม คาตัสสะชติกรณะในชุโหติอาคิงอาวุตกรรมะในชุโห บุคโลสุทธกตันในชุโหติ ขยะตบนกตุวะโจคาตัสสะ ต่อไปครับ สุหิตถโยเค อุทารนังว่าอุทาหรณ์สุหิตถโยเคที่ในที่ประกอบด้วยธาตุอันมีอันว่าเต็ม ในที่ประกอบด้วยธาตุมีอันว่าเต็มครับ ในที่ประกอบด้วยธาตุอันมีอันว่าเต็ม นะครับข้อตัวอย่างครับปัตตังโอทนัสสะปุเรตวานะครับปัตตังยังบาตปุเรตวาให้เต็มแล้วโอทนัสสะด้วยข้าวสุกครับปัตตังยังบาตปุเรตวาให้เต็มแล้วโอทนัสสะด้วยข้าวสุก ปุเรตวามาจากปุระธาตุเนปัจจัยตวาปัจจัยตัวนี้เป็นปุระธาตุที่แปลว่าเต็มตรงๆเลยใช่ไหมครับ เรียกหา กรณะนะครับเรียกหากรณะอาจใช้เป็นตติยพัฒหรือ ฉฏฺฐีพัฒก็ได้ส่วนใหญ่นิยมใช้ ฉฏฺฐีนะครับแปลหนังสือเจอเยอะเลยใช่ไหมครับหลายเรื่องนะ ต่อไปโอเทนวาติอัตโถอัตโถนว่าอธิบายอิติว่าโอเทนะด้วยข้าวสุกเห็นไหมครับท่านแก้ให้เลยนะครับจากโอเทนะสะเป็นโอเทนะนะครับข้างหลังก็เหมือนอรรถาเลยครับนะต่อไป อิมะเมวะกายังปูรังนานปกรัสสะอสุจิโนปัจเจเวคติบุคโล อันว่าบุคคลปัจเจเวคติยอมพิจารณาอิมังเอวะกายังซึ่งกายนี้นั่นปูรังอันเต็มอสุจิโนด้วยของอันไม่สะอาดนานปกรัสสะอันมีประการต่างๆอสุจิโนตัวนี้ครับเป็นใส่พัดเป็นสะเป็นโนครับ อสุจิโนนะครับใส่พัดเป็นสะเป็นโนนะตัวนี้แปลว่าด้วยครับ เข้าที่ปูรังครับเต็มด้วยเต็มด้วยใช่ไหมครับเต็มต้องเต็มด้วยนะ อีกเทียวครับบุคโลอันว่าบุคคลปัจจเวคติย่อมพิจารณาอิมังอิวกายังซึ่งกายนี้นั่นเทียว ปูรังอันเต็มอสุจิโนด้วยของอันไม่สะอาดนันนปกรสะอันมีประการต่างๆสัมพันธ์บุคโลสุทกตาในปัจจเวคติปัจจเวคติอาขยาตบนกตุวะเอวสามอวัตรณะเข้ากับอิมังอิมังวิเศษณะของกายัง อาวุตกรรมะในปัจจเวคติปูรังวิเศษณะของกายังนานาปการสาวิเศษณะของอสุจิโน ชาติกรณะในปูรังบุคโลสุทกตาในปัจจเวคติปัจจเวคติอาขยานตบนกตุวาโจ
อวตรณะเข้ากับอิมังอิมังวิเศษณะของกายังกายังอวุตกัมมะในปัจจเวกติปูรังวิเศษณะของกายัง
นานาปการสา
วิเศษณะของอสุจิโนอสุจิโน
ชาติกรณะในปูรังต่อไปปูรังหิรัญยสุวรรณสะปูรังเต็มหิรัญยสุวรรณสะด้วยเงินและทองต่อไปปุรติพาโลปปัสสะนะ คาถานี้ก็เจออยู่ในภาคที่5ใช่ไหมครับ คุณเคยอยู่ครับพาโลนว่าคนพาปุรติย่อมเต็มปปัสสะด้วยพาโลสุทกตาในปุรติปุรติอาขยาตบนกตุวังปปัสสะชติกรณะในปุรติพาโลสุทกตาใน ปูรติอาขยานตบนกตุวาโจปาปัสสะฉฏฐีกรณะในปุระถ้าเป็นบัณฑิตนะครับคาถานี้ว่าไง ปูรติ ทีโร ปุญญสะถูกต้องครับนะปูรติทีโรปุญญสะทีโรอันว่าธีรชนปูรติย่อมเต็มปุญญสะด้วยทีโรอันว่าธีรชนปูรติย่อมเต็มปุญญสะ ทีโรสุทธกตาใน ปูรติอาขยานตบนกตุวาโจปุญญสะฉฏฐีกรณะใน คาถาเต็มได้ไหมครับ คาถาเต็มว่าไง มาวะมันเยทะ ปุญญัสสะนะครับนะมัตตังอาคมิสติอุทพินทุนิปาเตนะอุท กุมโพปีปุรติปุรติทีโรปุญญัสสะโถกังโถกัง ปิอาจินังที่ฝ่ายบุญนะถ้าเป็นบาปก็ เปลี่ยนจากเลยครับ ปุญญังเป็น ปาปังนะครับแค่นั้นเองครับก็ได้แล้วครับสองคาถาเลยครับ มาวะมันเยทะ ปาปัสสะนะมัตตังอาคมิสติอุทาพินทุนิปาเตนะอุทากุมโพปิปุ รติ พาโรปาปัสสะโถกังโถกังปิอาจินังก็เปลี่ยนนิดเดียวที่บอกเลยครับเปลี่ยนที่เดียวครับจากบุญเป็นบาปจากบาปเป็นบุญแค่นั้นเองที่เหลือ เหมือนกันครับได้แล้วสองคาถาครับ เอาฝ่ายบุญนี้ก่อนนะไม่ต้องไปสมบาปกันแล้วนะ นะพี่ละละนะสะสมขนาดหยิบ เม็ดข้าวสารให้ใช่ไหมครับ เม็ดข้าวสารให้เนี่ยยังบุญยังเต็มได้เลยนะ คาถาธีรบาท มาวะมันเยสาปุญญาสามาวะมันเยสาปุญญาสามาวะมันเยถาปุญญาสามาวะมันเยถาปุญญา มาวะมันเยถาปุญญาสามาวะมันเยถาปุญญาสามาวะมันเยถาปุญญาสามาวะมันเยถา มาวะมันเยถาปุญญาสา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  มาวะมันเยถาปุญญาสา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 มาวะมันเยถา มาวะมันเยถาปุญญาสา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  ปุญญาสามาวะมันเยถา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 ปุญญา มาวะมันเยถาปุญญาสานะมะตังอาคมิสตินะมะตังอาคมิส นะมะตังอาคมิสตินะมะตังอาคมิสตินะมะตังอาคมิสติ
นะมะตังอาคมิสตินะมะตังอาคมิสตินะมะตังอาคมิสตินะมะตังอาคมิส นามาตังอคมิสตินามาตังอคมิสตินามาตังอคมิสตังอคมิสติ
นามาตังอาคมิสติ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 
นามาตังอคมิสตินามาตังอคมิสติ
นามาตังอาคมิสติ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 
นามาตังอคมิสติ
นามาตังอาคมิสติอุทพินทุนิปาเตนะอุทพินทุนิปาเตนะอุทพินทุนิปาเตอุทพินทุนิปาเตนะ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 
อุทพินทุนิปาเตนะ
อุทพินทุนิปาเตนะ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 
อุทพินทุนิปาเตนะอุทพินทุนิปาเตนะ
อุทพินทุนิปาเตนะอุทพินทุนิปาเตนะอุทพินทุนิปาเตนะอุทพินทุนิปาเต อุทพินทุนิปาเตนะอุทพินทุนิปาเต อุทกุมโพปิปุระติอุทกุมโพปิปุระติอุทกุมโพปิปุระติอุทกุมโพปิปุระอุทกุมโพปิปุระติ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 
อุทกุมโพปิปุระติ
อุทกุมโพปิปุระติอุทกุมโพปิปุระติอุทกุมโพปิปุระติอุทกุมโพปิปุระ ปุระติทีโรปุญญาสาปุระติทีโรปุญญาสาปุระติทีโรปุญญาปุระติทีโรปุญญาสาปุระติทีโรปุญญาสาปุระติทีโรปุญญาสาปุระติทีโรปุญญา ปุระติทีโรปุญญาสาปุระติทีโรปุญญาสาปุระติทีโรปุญญาสาปุระติ
ทีโรปุญญาสา
ปุระติทีโรปุญญาสาโถกังโถกัมปิอาจินังโถกังโถกัมปิอาจินังโถกังโถกัมปิอาจินัง
โถกังโถกัมปิอาจินัง
โถกังโถกัมปิอาจินัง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 โถกังโถกัมปิอาจิโถกังโถกัมปิอาจินังโถกังโถกัมปิอาจินังโถกังโถกัมปิอาจินังโถกังโถกัมปิอาจิโถกังโถกัมปิอาจินังโถกังโถกัมปิอาจินังโถกังโถกัมปิอาจินังโถกังโถกัมปิ
อาจินัง
ตั้งแต่บัดแรก มาวะมันเยตาปุญญาสานามาตังอากมิสติอุทปินทุนิปาเตนะอุทกุมโพปิปุระติปุระติทีโรปุญญาโถกังโถปังติอาจินังมาวะมันเยตาปุญญาสานามาตังอากมิสติ อุทกุมโพปิปุรติปุรติทิโรปุญญสสะโถกังโถกัมปิอาจินังมาวะมัญเยถาปุญญสสะนามาตังอากมิสันอุทปินโทนิปาเตนะอุทกุมโพปิปุรติปุรติ โถกังโถกัมปิอาจินังมาวะมัญเยถาปุญญสสะนามาตังอากมิสติอุทปินโทนิปาเตนะอุทกุมโพปิปุรติทิโรปุญญสสะโถกังโถกัมปิอาจินังมาวะมัญเยถาปุญญสสะนามาตังอากมิสันอุทปินโทนิปาเตนะ โถกังโถกัมปิอาจินังจำคาถานี้ไว้เป็นตัวอย่างเลยนะครับ ของประโยค5มีใช้เยอะอยู่เรื่องนึงครับ นึกดูครับว่าเรื่องไหนครับ ที่มีเกี่ยวกับปุระธาตุที่เรียกหาเนี่ยครับ ใช้ฉฏีพัฒน์เนี่ยกรณะเนี่ยครับ ไม่ได้คาถาคำเนื้อเรื่องเลยครับ นางสามาวดีครับ นะตอนที่นะครับ พระเจ้าอุเทนกับนาง วาสุรัตตาใช่ไหมครับ ตัดสินใจจะหนีตามกันแล้วก็นะครับ ยังกระสอบนะครับให้เตรียมแล้วด้วยเงินและทองใช่ไหมครับ แล้วก็เกี่ยวกับตอนที่นะครับยังบาทให้เต็มก็มีด้วยตรงนี้นะครับมีหลายศัพท์เลยครับตรงนี้แล้วอยู่ต่อๆกันเลยนะ ครับสัมมวดีครับ ของประโยค5นะ สัมมวดีนี่ภาค2ใช่ไหม แปลก็บุคคลว่าบุคคลมาอวมัญญถะไม่พึงดูหมิ่นปุญญสะซึ่งบุญอิติว่าปุญญังว่าบุญมัตตังอันมีประมาณน้อยณอาคมิสติจะไม่มาถึงอิติดังนี้อุทคุมโพปีแม้อันว่าหม้อแห่งน้ำปุรติย่อมเต็มอุทพินทุนิปาเตน้ำด้วยการตกไปแห่งหยาดแห่งน้ำยถาฉันใดทีโรอันว่าธีรชนอาจินังสั่งสมอยู่ปุญญังซึ่งบุญโทกังหน่อยโทกัมปีแม้หน่อยหนึ่งปุรติย่อมเต็มปุญญสะด้วยเอวังฉันนั้นตรงนี้เวลาแปลแล้วก็ใส่ยถากับเอวังมารับครับนิดหนึ่ง ลองบริกรรมกันแปลเลยครับ บุคาโลอันว่าบุคคลบุคาโลอันว่าบุคคลบุคาโลอันว่าบุคคลบุคาโลอันว่าบุคมาอาวะมัญเยธาไม่พึงดูหมิ่นมาอาวะมัญเยธาไม่พึงดูมาอาวะมัญเยธาไม่พึงดูหมิ่นมาอาวะมัญเยธาไม่พึงดูมาอาวะมัญเยธาไม่พึงดูหมิ่นมาอาวะมัญเยธาไม่พึงดูปุญญาสาซึ่งบุญปุญญาสาซึ่งบุญปุญญาสาซึ่งปุญญาสาซึ่งบุญปุญญาสาซึ่งบุญปุญญาสาซึ่งปุญญาสาซึ่งบุญอิติว่าปุญญังอันว่าบุญปุญญังอันว่าบุญปุญญังอันว่าปุญญังอันว่าบุญปุญญังอันว่าบุญมาตังอันมีประมาณน้อยมาตังอันมีประมาณน้อยมาตัง อันมีประมาณน้อยมาตังอันมีประมาณน้อยมาตังอันมีประมาณน้อยมาตังอันมีประมาณนาอาคามิสติจากไม่มาถึงนาอาคามิสติจากไม่มานาอาคามิสติจากไม่มาถึงนาอาคามิสติจากไม่มาอิติดังนี้อิติ อิติดังอุทกุมโภปีแม้อันว่าหม้อแห่งน้ำอุทกุมโภปีแม้อันว่าหม้อแห่งอุทกุมโภปีแม้อันว่าหม้อแห่งน้ำอุทกุมโภปีแม้อันว่าหม้อแห่งอุทกุมโภปีแม้อันว่าหม้อแห่งน้ำอุทกุมโภปีแม้อันว่าหม้อแห่งปุรติย่อมเต็มปุรติย่อมเต็มปุรติย่อมเต็มปุรติย่อม อุทพินทุนิปาเตนะด้วยการตกไปแห่งหยาดแห่งน้ำอุทพินทุนิปาเตนะด้วยการตกไปแห่ง อุทพินทุนิปาเตนะด้วยการตกไปแห่งหยาดแห่งอุทพินทุนิปาเตนะด้วยการตกไปแห่งหยาด อุทพินทุนิปาเตนะด้วยการตกไปแห่งหยาดแห่งยถาฉันใดยถาฉันใดยถา ยถาฉันทีโรอันว่าธีรชนทีโรอันว่าธีรชนทีโรอันว่าธีรชนทีโรอันว่า อาจินังสั่งสมอยู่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 อาจินัง สั่งสมอยู่ปุญญังซึ่งบุญปุญญังซึ่งบุญปุญญังซึ่งปุญญังซึ่งบุญโถกลางหน่อยหนึ่งโถกรรมปีแม้หน่อยโถกลางหน่อยหนึ่งโถกรรมปีแม้หน่อยโถกลางหน่อยหนึ่งโถกรรมปีแม้หน่อยปุรติย่อมเต็มปุรติย่อมเต็มปุรติย่อมปุรติย่อมเต็มปุรติย่อมปุญญาสาด้วยบุญปุญญาสาด้วยบุญปุญญาสาด้วยบุญปุญญาสา ปุญญาสาด้วยบุญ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 ปุญญาสาด้วยปุญญาสาด้วยบุญปุญญาสาด้วยบุญปุญญาสาด้วยบุญปุญญาสา เอวังฉันนั้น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 เอวัง ฉันนั้นเอวังฉันนั้นเอวังฉันบุคโลอันว่าบุคคลมาอาวมัญเยธาไม่พึงดูปุญญาสาซึ่งบุญอิติว่าปุญญังอันว่าบุญมะตังอันมีประมาณนาอาคมิสติจากไม่มาถึงอิติดังอุทกุมโภปีแม้อันว่าหม้อแห่งน้ำปุรติย่อมอุทพินทุนิปาเตนะด้วยการตกไปแห่งหยาดแห่งน้ำยถาฉันทีโรอันว่าธีรชนอาจินังสั่งสมอยู่ปุญญังซึ่งโถกัง โถกัมปีแม้หน่อยหนึ่งปุรติย่อมเต็มปุญญาสาด้วยบุญเอวังฉันบุค บุคโลอันว่าบุคคลมาอาวมัญเยธาไม่พึงดูหมิ่นปุญญาสาซึ่งอิติว่าปุญญังอันว่าบุญมาตังอันมีประมาณน้อยนาอาคมิสติจากไม่มาอิติดังนี้อุทกุมโพปีแม้อันว่าหม้อแห่ง อุทปินทุนิปาเตนะด้วยการตกไปแห่งหยาดแห่งน้ำยะถาฉันใดทีโรอันว่าทีรชน สั่งสมอยู่ปุญญังซึ่งบุญโถกัง โถกัมปีแม้หน่อยหนึ่งปุรติย่อมเต็มปุญญาสะ เอวังฉันนั้นบุคโลสุทธกตาในอาวมัญเยธาอาวมัญเยธาอาขยาตบนกตุวะมาสาไปเสธาในอาวมัญเยธาปุญญาสาชติอาวุตกรรมะในอาวมัญเยมาตังวิเศษณะของปุญญังปุญญังสุทธกตาในอาคามิสติอาคามิสติอา นาสาไปเสธาในอาคามิสติอิติสามอาการะในอาวมัญเยอภิสามอเปกถาเข้ากับอุทกุมโพอุทกุมโพสุทธกตาในปุรติปุรติอาขยานตบนกตุวะ ยะถาอุมาโชตกาอุทปินทุนิปาเตนะกรณะในปุระทิโรสุทธกตาในปุรติปุรติอาขยานตบนกตุวะเอวังอุโมยโชตกาปุญญาสาชติกรณะในปุระอภิสามอเปกถาเข้ากับโถกังโถกังสองบทกิริยาวิเศษณะในอาจินางปุญญังอาวุตกรรมใน อาจินางอภันตรากิริยาของทีโรบุคโลสุทธกตาในอาวมัญเยธาอาวมัญเยธาอาขยานตบนกตุวะมาสาไปเสธาในอาวมัญเยธาปุญญาสาชติอาวุตกรรมในอาวมัญเยมาตังวิเศษณะของปุญญังปุญญังสุทธกตาในอาคามิสติอาคามิสติอา นาสาไปเสธาในอาคามิสติอิติสามอาการะในอาวมัญเยอภิสามอเปกถาเข้ากับอุทกุมโพอุทกุมโพสุทธกตาในปุรติปุรติอา ยะถาอุมาโชตกาอุทปินทุนิปาเตนะกรณะในปุรติ ทิโรสุทธกตาในปุรติปุรติอาขยานตบนกตุวะเอวังอุมยโชตกาปุญญาสาชติกรณะในปุระอภิสามอเปกถาเข้ากับโถกังโถกังสองบทวิกิริยาวิเศษณะในอาจินังปุญญังอาวุตกรรมในอาจินังอภันตรากิริยาของทีโรอาจินังในคาถานะครับในคาถาแกเป็นอาจินันโตนะครับตัวนี้แปลง นะครับหน้าตาเป็นอังครับดูอย่างนิดหนึ่งครับ คาถาบาลีพร้อมกัน มาวะมันเยถะปุญญาสานามาตังอากมิสติอุทาปินทุนิปาเตนะอุทะ ปุรติทีโรปุญญาสา มาวะมันเยธาปุญญาสานามาตังอากมิสติอุทพินทุนิปเตนะอุท ปุรติทิโรปุญญาสาโถกังโถกัมปิอาจีนังมาวะมันเยธา นามาตังอากมิสติ ปุรติ โถกังโถกัมปิ ทีนี้การนิมนต์มาดูธรรมตรูปเลยนะครับธรรมตรูป ศัพท์ในคาถานี่นะครับนะปุญญสะเลยนะ ตอนนี้ไม่ต้องตั้งชื่อนะครับแต่บอกว่าลงฉฏฐีพระในอัตตติยาด้วยสุดว่าฉฏฐีจะเลยนะครับนะ นิมนต์ครับ ปุญญสะสำเดิมคือปุญญาหลังปุญญาลงสาฉฏฐีวิภัตในอัตติยาด้วยฉฏฐีจาพอสาวิภาลงสาอาคมสักขโมเสสำเร็จรูปเป็นปุญญาสามแปลว่าด้วยบุญปุญญาสาสำเดิมคือ หลังปุญญาลงสาฉฏฐีวิภัตในอัตติยาด้วยฉฏฐีจาพอสาวิภัต สำเร็จรูปเป็น แปลว่าด้วยบุญปุญญาสาสำเดิมคือปุญญา ปุญญาลงสาฉฏฐีวิภัตในอัตติยาด้วยฉฏฐีจาพอสาวิภัต สาอาคมด้วยสาขโมเสสำเร็จรูปเป็น แปลว่าด้วยบุญปุญญาสาสำเดิมคือปุญญาหลังปุญญาลงสาฉฏฐีวิภัตในอัตติยาฉฏฐีจาพอสาวิภัตสาอาคมด้วย สำเร็จรูปเป็นปุญญาสามแปลว่า ปุญญาสาสำเดิมคือปุญญาหลังปุญญาลงสาฉฏฐีวิภัตในอัตติยาด้วย พอสาวิภัตลงสาอาคมด้วยสาขโมเสสำเร็จรูปเป็น แปลว่าด้วยบุญปุญญาสาสำเดิมคือปุญญาปุญญาลงสาฉฏฐีวิภัต ด้วย สาอาคม สำเร็จรูปเป็น แปลว่าด้วยบุญไอ้สับครับอาสุจิโนนะครับ อาสุจิโนสำเดิมคืออาสุจิหลังอาสุจิลงสาฉฏฐีวิภัตในอัตติยา ฉฏฐีจา ทำไง ตั้งอีชื่อชาด้วยอีวานุวันนาชาลาหลังจากอีชื่อชาแปลงสาเป็นโน ชาระโตสัสสโนวาสำเร็จรูปเป็นอสุจิโนแปลด้วยของอันไม่สะอาดอสุจิโนสำเดิมคืออสุจิอสุจิลงสาฉฏฐีวิภัตในอัตติยาด้วยฉฏฐีจาตั้งอีชื่อชา อีวานุวันนาชาลา ด้วยชราโตสัสสโนวาสำเร็จรูปเป็น แปลว่า อันไม่สะอาดอสุจิโนสำเดิมคืออสุจิอสุจิลงสาฉฏฐีวิภัตในอัตติยาด้วยฉฏฐีจามตั้งอีชื่อช้างอีวานุวนาชาลาหลังจากอีชื่อช้างสะเป็นโน ชาระโตสัสสโนวาสำเร็จรูปเป็นอสุจิโน ท่าที่อ่านว่าเต็มเรียกหาอะไร กรณะนะครับวิภัตติตรงเป็นตติยาวิภัตติอ้อมใช้เป็น แต่ว่านะครับนิยมใช้วิภัตติอ้อมเยอะนะครับนะชฏฐีภัตนะครับนะ เวลาสมันก็เป็นชฏฐีกรณะนะครับ